โอ้โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยปิดเร็วจังเลย หันไปดูสิ ตายซะฮ่าฮ่าไอ้แทนที่อ้า ตายซะไอ้พวกขยะ เกิดไม่รอดแน่ ไปดีกว่า ไอ้ ตายซะอ้าว ฮ่าฮ่าเรามากินแล้วเราจะต้องตาย ไม่หรอกถ้าคนอยู่ ยังไม่ตายเลยใช่จ้าเราไม่ตาย ว้าว้าอ้าอ้าอ้าเอ๊ะ นี่ไปเร็วกับเร็ว เราต้องทำ ตายหมดแล้วนะมึง ตายซะตายซะแทนอ้า เราคนนี้ควบคุมจะไม่ได้หรอก อ๋อ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผิดอะไรอ่ะ โอ้ยนี่มันง่ายๆจริงๆ เฮ้ยอะไร อะไรวะ ไอ้ เก่งมากเลยเก่ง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 มาก ขอบคุณ อะไร พี่มี
จะมาทำอะไรที่นี่ เราต้องไปตรงนั้นนะ เออ ฉันไปไม่ได้ แต่แกสามารถมาดูในนี้ได้ เข้ามาดูเลย